ข้อที่ 3 นะคะกำหนดให้2เวกเตอร์ u เท่ากับ2เวกเตอร์ i ลบ root 2เวกเตอร์ j ลบ root 8เวกเตอร์ k และเวกเตอร์ v เท่ากับ root 2i ลบ 4j ลบ 2k จงหาเวกเตอร์ u dot เวกเตอร์ v ค่ะ ค่ะ ซึ่งในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำ2เวกเตอร์ u มา dot กับเวกเตอร์ v ตามที่เขาให้มาเลยค่ะ ก็จะได้เป็นนำเวกเตอร์ i ของทั้งสองตัวนะคะ มาคูณกันค่ะ ก็จะเป็น 2 คูณกับ root 2นั่นเองค่ะ แล้วก็มาบวกกับเวกเตอร์ j ทั้งคู่ค่ะ ก็จะเป็นลบ root 2คูณกับลบ4ค่ะ และต่อมานะคะนำเวกเตอร์ k ทั้งคู่มาคูณกันค่ะ เป็นลบ root 8คูณกับลบ2ค่ะ ซึ่งเราก็จะได้เป็น2 root 2เวกเตอร์ i ค่ะ บวกกับ4 root 2เวกเตอร์ j บวกกับ4 root 2เวกเตอร์ k ค่ะ
ต่อมานะครับจะใช้เป็นเวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะเอา2เนี่ยมาหารทั้งสมการนะครับ จึ๊บจึ๊บ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้เป็น root 2นะครับบวก2 root 2นะครับ แล้วก็เป็นบวก2 root 2นะครับถ้าเราไปตัดกันแล้วนะ จากนั้นเราก็รวม root 2นะครับ จึ๊บจึ๊บแล้วเราก็เลขข้างหน้ามา บวกกันนะครับ ก็จะได้เป็น5 root 2นะครับ ขอบคุณครับ